พลัมป่า Damson นะคะแม้ว่าเออรอลุ้นกันแต่คิดว่าใช่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วขายชะพลูอย่างเดียวปีที่ผ่านมานะห้าหลักต่อเดือนอันนี้คือรายได้เสริมเพราะว่าแม่ก็มีอาชีพ สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเอง Aquaponics กับแม่วันนี้ <laughs> มาอยู่ในดงดอกไม้ เขาน่าจะเป็นดอกพลัมป่า Damson นะคะแม้ว่าเออรอลุ้นกันแต่คิดว่าใช่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทั้งแถบเยอะมากอันนี้เป็นที่ด้านหลังของแม่เนาะแล้วก็ด้านหน้าก็จะมีอีกเอ่อเดี๋ยวค่อยกลับกล้องให้เพื่อนดูไอ้แฝดอยู่ตรงนู้นไกลๆอ่ะเนาะแล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นเอ่อทุ่งของน้องแกะหมดเลยอ่าไม่ต้องไปไกลแล้วในคลิปนี้เนาะแม่ก็มาสวัสดีปีใหม่ไทยแล้วก็สุขสันต์วันสงกรานต์ก่อนที่จะพาเพื่อนๆไปดูว่าต้นผักอะไรที่แม่ขายดีที่สุดในระบบ Aquaponics เนาะแล้วก็ในวันนี้แม่ก็จะมาแชร์ว่าเฮ้ยพลังงานดีๆหรือว่าความสุขความสนุกที่อาแม่ได้รับแล้วก็ส่งมอบให้กับทุกคนมาจากไหน <laughs> มันก็จะมาจากประมาณนี้เนาะเพราะว่าแม่ได้อยู่กับธรรมชาติอยู่กับต้นไม้ผักหรืออะไรเงี้ยอันเนี้ยมันคือความสุขของแม่แล้วก็เวลาที่แม่มีความสุขเนาะมันก็ได้ส่งต่อให้กับคนรอบๆเนาะไม่ว่าจะเป็นคนที่ติดตามแม่หรือว่าลูกค้าที่มาใช้บริการหรือว่าเพื่อนๆหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้แม่ยึดหลักข้อหนึ่งเนาะการไม่คบคนพาลหรือว่าการคบบัณฑิตหรือกัลยาณมิตรนั่นเองกัลยาณมิตรสำหรับแม่ก็คือคนที่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นเนาะบางครั้งอาจจะมาในรูปของแฟนสามีภรรยาหรือว่าพี่ไมเคิลอะไรอย่างนี้มาในรูปของเพื่อนต่างวัยเนาะมาในรูปของครูบาอาจารย์หรือลูกค้าก็แล้วแต่ต้องบอกว่าแม่ได้เจอแต่คนดีๆเพราะว่าชีวิตนี้มันมันสั้นนะเนาะแม่ก็เลยเลือกคบคนก็จะไม่ไม่ได้จะมีเพื่อนมากมายแต่ว่าคือเออก็มีความสุขดีกับธรรมชาติอะไรประมาณนี้เดี๋ยวถ่ายน้องแกะแล้วก็เราจะไปดูว่าผักอะไรที่ขายดีที่สุดในระบบ Aquaponics กันค่ะอันนี้จะเป็นทุ่งน้องแกะเนาะน้องแกะจะมีทุ่งสองสามทุ่งอยู่นะเออแล้วก็ไอ้แฝดไอ้แฝดอยู่ไกลๆนู่นนะไม่ได้พาไปดูเนาะแฝดมันเริ่มตัวโตแล้วมันไม่ค่อยน่ารักแล้ว <laughs> เอออันนี้ก็จะเป็นอาที่ของแม่เนาะเนี่ยค่ะก็จะอยู่ถึงต้นไม้ต้นเนี้ยเออต้นไม้ต้นนี้ต้นที่สองแล้วก็อันเนี้ยไม่แน่ใจว่าเรียกเป็นหญ้าแฝกไหมหญ้าแฝกหญ้าแฝดซึ่งแบบเอ่อมันมันต้องใช้รถขุดตักออกแล้วก็เดี๋ยวเจ้าของฟาร์มเขาจะมาช่วยแม่เนาะเอ่อเอารถเอารถตักอะมาตักมาขุดออกเนี่ยค่ะเขาน่ารักมากเออแล้วก็คือมันโอ้เพื่อนดูมาดูความงามดงพลัมป่าดง ดงผลไม้แม่ไม่ต้องไปไกลเลยคือทั้งแถบเลยนะ นี่แล้วก็ดอกของเขาคือมันจะไม่เหมือนอ่าดอกของเบอร์รี่อีกอันหนึ่งเนี่ยดอกของอะพลัมป่าสวยมากเลยเนาะเผื่อคุณแม่ได้แบบเก็บไปทำเมนูอะไรสักอย่าง แต่ห้ามเด็ดเขาเยอะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะกลายเป็นลูกให้เรา งามงามเนาะเพื่อนดู นี่มีทั้งแถบด้านหน้าด้านหลังเต็มไปหมดเลยผักอะไรขายดีที่สุดในระบบ Aquaponics ปีที่ผ่านมา ต้นกล้าแม่เริ่มทยอยย้ายแล้วเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็น บ่อหรือว่ากระบะปลูกที่พี่ไมเคิลทำให้เรียบร้อย อันนี้จะเป็นกระบะปลูกแบบ รากรากลอยเนาะเวลาดึงขึ้นมาก็จะมีรากแต่ว่าอันนี้คือเพิ่งปลูกไปนั่นเองแล้วก็ เขาจะโตเร็วมากน้ำจะอุ่นๆนิดหนึ่งเนาะแล้วก็อุณหภูมิใน greenhouse ข้างนอกก็จะสิบกว่าองศาวันนี้เนาะวันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเจ็ด มันก็เลยทำให้ผักในระบบอะโตไวแล้วก็งามเพราะว่าสารอาหารที่อยู่ในน้ำผักเขาจะดูดขึ้นมาได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอันนี้เพิ่งย้ายมา <laughs> สภาพเลยเป็นแบบนี้นะก็ไม่น่าจะนานนะสักประมาณสองถึงสามวีคเขาน่าจะกลับมาสดชื่นอีกรอบหนึ่งเนาะอันนี้ก็จะเป็นชะพลู ที่ย้ายมาบ้านใหม่แบบนี้เนาะก็จะมีเป็นตะข่ายแบบนี้ค่ะแล้วก็ ตรงด้านล่างก็จะไปจุ่มอยู่ในน้ำแล้วก็เดี๋ยวรากเขาก็คือจะเดินอยู่ในน้ำนั่นเองแล้วก็มีเพื่อนๆให้คแมรีวิวพวกพวกถาดพวกวัสดุต่างๆนู่นนี่นั่นเดี๋ยวคแมค่อยๆรีวิวแล้วกันเนาะนี่ค่ะ ต้นกล้าที่คแมย้ายสดชื่นเร็วมากนะ แล้วก็เริ่มโตแบบเร็วมากด้วยเนี่ยค่ะก็จะมีทั้ง แตงกวาหนามกวางตุ้งคะน้าเนาะ หลายอย่างอยู่ <laughs> รอดูตอนที่เขาเริ่มโตนะ อากาศเริ่มอุ่นขึ้นอีกแล้ว ยี่สิบสาม องศาเนาะแล้วก็ผักอะไรที่ขายดีที่สุดในระบบ Aquaponics อ่ามันก็คือชะพลูนั่นเองแล้วก็ขายอยู่ที่เท่าไหร่แม่ก็คือปีที่แล้วเนาะขายอยู่ที่กอละไม่ใช่กอขี้เหร่แบบนี้นะมันก็จะสวยกว่านี้ <laughs> ขายกอละอ่ะสามร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อยบาทเนาะอ่าพี่น้อยมาอุดหนุนแบบล็อตเยอะๆเพราะว่าพี่น้อยเอาไปขายตามวัดไทยเนาะแล้วก็ราคาขายไม่รู้นะแล้วแต่พี่น้อยเลยแล้วก็ พี่น้อยก็ขายอาหารอย่างอื่นด้วยแล้วก็ขายหลายอย่างก็มาช่วยอุดหนุนค่ะแม่แล้วก็ เอาไปขายที่วัดไทยนั่นเอง
ระบบปลูกผักเลี้ยงปลา Aquaponics ของแม่กับพี่ไมเคิลนอกจากจะขายชะพลูดีแล้วก็จะมีผักอีกตัวหนึ่งที่ขายดีเช่นกันนั่นก็คือมะระเนาะแล้วก็เอ่อที่แม่ได้เริ่มต้นปลูกมะระเพราะว่าตัวเองไปซื้อกินแล้วมันแพงอะเนาะแล้วก็เออคือสงสารคนซื้อด้วย <laughs> สงสารคนกินด้วยก็เลยได้เริ่มต้นปลูกมะระแล้วก็มะระของแม่เป็นมะระที่ปลูกด้วยน้ำเนาะ อ่าปลอดสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในตอนที่เริ่มต้นปลูกเฮ้ยทำไมมันดกจังมันกินไม่ทัน <laughs> ก็เลยได้เริ่มต้นแจกจ่ายเพื่อนๆแล้วก็ได้เริ่มต่อยอดขายในปีที่ผ่านมาแล้วก็เฮ้ยราคาขายเอ่อของแม่ถือว่าขายถูกนะก็คือกิโลกรัมละสิบปอนด์เนาะแล้วก็เอ่อตีเป็นเงินไทยก็สี่ร้อยบาทแล้วก็คือแม่คือไปซื้อออนไลน์มันก็อีกราคาหนึ่งด้วยแล้วก็ผลผลิตของแม่มันเยอะมันกินไม่ทัน
อ่าสวยงามอยู่
<laughs> มันก็เลยเป็นจุดเอ่อกำเนิดที่แบบเออต้องต่อยอดขายได้แล้วนะประมาณนี้ค่ะ
รายได้ขายชะพลูอย่างเดียวปีที่ผ่านมานะห้าหลักต่อเดือน อันนี้คือรายได้เสริมเพราะว่าแม่ก็มีอาชีพหลัก YouTube แล้วก็อาชีพอื่นๆที่เป็นรายได้เสริมหลายอย่างอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าในช่วงหน้าร้อนก็จะขายชะพลูได้ห้าหลักต่อเดือน แต่ว่าคือมันแค่ช่วงหน้าร้อนสั้นๆเนาะเดี๋ยวแม่จะมาอัปเดตต้นชะพลูหรือว่าผักอย่างอื่นในระบบ Aquaponics ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่แล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยไว้พบกันใหม่กับแม่ในคลิปหน้าสวัสดีนะคะ